บ่มีของ
15บ่มีของ
อีหยังกันนี่
กระต่ายเฮา
หันละ4600
เอาไปเฮ็ดหยังตัวนี้
Good morning, everyone. Today we wake up early and we go to Nawa. What you go to Nawa, Bill?
To buy fertilizer for the rice.
Okay. How you go to there?
We're going to go with Mom and Dad and their truck.
Okay. Okay. We can see on the way. Pick we go to Nawa. Okay. We go to Nawa. Okay, you sit on the front.
Okay, but you got to.
Huh? You wanna?
Okay.
Oh, Bill driving. Okay.
Oh, you want me to drive?
Yeah.
Okay. I don't want to get too comfortable.
Okay, we come.
Remind me when you fill this up.
Hello, Mom and Dad. แม่พ่อสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
บิวโซเฟอร์นะคะค่ะ
หายาวละตัดออกจะหน่อยนะ
นาว่าแล้ว
นาว่าแล้ว
ยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วก็ไปเลยคุณเลี้ยวขวาไปเลย
ถึงโล
สกลนคร
ไปเลยตรงไปเลย
นี่แหละนาวาหัวจักว่านาวา
บอกแล้วตรงไปเลย
ตรงไปเลยตรงไปเลย อย่าไปนะเขา
ฮัลโหลตัดแกหู
เออ
ร้านก็เกิดวุฒิเล่าร้านไหนล่ะบอกว่า
ล้างมาตลาดเนี่ยนะ
รอตลาดนั่นแหละเนาะ
เออ
โต
บ้านได้หอดแล้ว
รถตาละบ่เลยรถไป
แล้วไปเป็นร้านใหญ่บอก
ร้านใหญ่นี่เพิ่น
มีแค่ไฟ
อืม
ว่าจะได้ราคาตามที่สั่งไว้ไหม
Yeah, over there too.
อืมอืมอืม
28 20
เลยบ่มีราคาแสดงว่าบ่มีของ
15บ่มีของ
ต้อง
บ่มีของ อัน16 16 8มึงว่ากันไทยเลยถึงจะเบิดละที
แรงแรงมาก
บอกใครถามซื้อดอก
ห่วยท่านได้ขวมาทางแล้วรถสิต่ำโอ้โหตายพูดตาย
แค่เนี้ย1,500ด้วย อยู่หัน1,640ไปแถว
อยู่ไส อีหยังอันนี้
กระต่ายเฮา
ฮาลา4600
เอาไปเฮ็ดหยังตัวนี้
ตัวนี้เฮาไปว่านหญ้า กับของข่อยสาวแต๋วสอบนึง
1,400
1,500 1,500ถ้วน
ตะกี้มัน1,650
มันลงเนี่ยอื่นเดี๋ยวหน้าบ่ลง
ใส่ฟอเข้าแล้วปะนี่15 15ตรงไหน
มันนี่มาเอา15นกปลาทางอันนี้
นก ปากหาง
นี่15นก
นกปากหางราคาเดียวกันบ่
แม่นอยู่เดียวราคาเดียวกัน
อันเนี้ย
เขาบ่เคยใส่
สี่
คุณแม่15 15วัว สอบสีชมพูนี่ เออ
หัวไทยบอก
แม่น
อ๋อนี่บอก
อันกลางหกกานั่นดิ
กระนก
บ่เคยใส่นกอ่ะ
อีแตน
บ่เอาอันนั้นพวกไข่พวกอันนั้นอันยังก็เลยบ่ตัวนั้นบ่ถึงนะข่อยตัวนี้ถึงนี่ ตัวนี้ถึงแต่งาม ตัวนี้ก็บ่แม่นนี่ตัวนี้จังแม่นนี่สีน้ำเงินขาวๆเอาเท่านี้เอาไปปีนั้นมันบ่แพงไปนี่เนาะ มันบ่มีแต่ของเราผู้เดียวล้านนี่ มีหยังก็ละฮื้ออัน
1845แตน
เออ15 45เขาสิ
We wait for เขียนบิลนะคะตอนนี้
มันก็ล่างนี้แหละ
ข่อยก็นำมานี่ดอกข่อยก็หนีเจ้าบ่เห็นข่อยดอก
ปีหนึ่งเอาอัน
แล้วจำใคร
เอาอย่างก็นอเอาอย่างเขาขึ้น
บ้านนี่เลี้ยวมันก็นี่
ลูกค้าหลาย ๆ เพิ่นจำบ่ได้ดอก นู้นตรงข้ามนู้นก็เยอะแยะค่ะ ร้านเขาเลยคนเดียว ค่ะตอนนี้เตรียมปุ๋ยที่ออเดอร์เราได้แล้วนะคะ เตรียมจะขึ้นรถนะคะ
อันนี้เป็น3สอบเด้อ
ดูในบิลนะแม่ สอบนี้กี่สอบนะสีชมพูนี่สองสอบค่ะสามสอบบอกแม่
No.
โอเคบอกเขารวมกัน
ที่เจ้า
No, you don't do that.
เนี่ยหมากเขาได้สอบเดียวนกพันนกสอบหนึ่ง สอบหนึ่งถึงสาม
<laughs> สองแล้วค่ะ อีกคือสอบหนึ่ง ดูบิล บิลแม่อยู่ไหนล่ะ
อีกสอบนึงสามสอบนี่สองบินนี่
เคลียร์ก่อนนะคะ เคลียร์ว่ากี่กระสอบ How many packet we pick?
ให้เพิ่น ให้เพิ่นพ่นเนื้อบันมาเลย ยางไปพ่น
ยังคือดุนอยู่ดอกแม่นบ่ซื้อไว้ซื้อแม่นบ่นี่แม่
ซื้อไว้
ไปแล้วค่ะ กระสอบ15 15สามกระสอบ
เอานี่ก็ได้นั่นก็ได้เนาะน่ะเนาะ
ไว้อันเดียวกัน
อันเดียวกันตรงแม่ <laughs> 20 8 8กี่กระสอบนี่แม่สองเหรอสองกระสอบบ่เขาจะเว่ารวม
ร่วมสองสอบ
สองสอบนี่
ใช่เขายกเต้หัว
อืม
ซื้อปุ๋ย
ยกได้บ่คนดอกบ้าเอามาใส่เบิ่งแน่นี่
ยูเรียสาม
ยูเรียสาม
ตัดผมตัวนี้
ยืดวัน
นี่ก็ตัดผม
อันนี้ยูเรียสามสอบนะคะ
อยู่นี่สี่สอบ
ฮะ
ยางละสี่สอบเห็นบ่ยูเรียตัวนี้หนึ่งยูเรียกระต่ายตัวนี้สองเป็นสาม
แล้วค่อยเอาบินให้เด้อที่เจ้าใส่กินของเรียนเด้อ
ตามบินนั่นแล้วนี่
ถ้าเกินเกินจะเอามาคืนอยู่ โอเค ไปให้แม่ไปเช็คเลยเอาบิลไป ไป โอเค right now we stop.
เอามาสามสอบพัน
We stop eat first นะคะ for lunch time. ใช่โอ้ย hot โอ้นี่นั่งใกล้ๆนี่แม่ นี่ค่ะร้านที่เราจะมากินข้าวมาดูนะคะ
I guess you better go order food.
Yeah, I order food for you. มีอย่างแน่ค่ะแม่เกาเหลาเอากินนำกันเนาะเกาเหลาเกาเหลาแล้วก็กินนำกันนี่ล่ะแล้วก็อีหยังแน่ลาบบ่
เออพวกเอาลาบเอาลาบไปนี่ก็ต้มนี่ล่ะแล้ว
ต้ม
มันไม่บอก
เอาอยู่จะสั่งกินนำกัน
เอาพูดแล้วข่อยละเอาลาบต้ม
ลาบก้อยก็ได้ เป็นเกาเหลาก็ได้ เป็นต้ม
ต้มก็เป็นเกาเหลาเนาะ
มีเป็นแบบย่างเนื้ออีบ่
ควรมันควรมันกินก๋วยเตี๋ยวมัน
เอาค่อยเอาอันนั่นก็ได้ใช่เอา
เอาเกาเหลา
น้ำตกโอ้กินนำกันสดนำกันแม่สั่งแม่ของแม่ลาบกันกับข้าวได้นะคะ เกาเหลา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
อิหยัง
สอนอยู่
กินข้าวเสร็จเราก็มาดูรถนะคะ มอเตอร์ไบค์ <coughs> ไฟฟ้ารถไฟฟ้า เดี๋ยวไปนอนคิดก็ได้ค่ะคอยจะขายรถของข่อยละมันพาข่อยลง ฮอนด้าฮีโน่นะคะ อันฟีโน่บ่ ที่เป็นอันนี้คือกันเนี่ย
ดีถึงกันเนาะยังไม่มาอยู่
ลงยังแรงเลยบอก ของมา7 50 บาท
ใครอยู่
ในแค่ถุงรองหกโต๊ะ7907ได้นั่น ถ้านั้น
โอ้ฟ้านะคะนี่
แต่
แม่อิสระเอาของกะเพราแล้วบ่
รถไถเพื่อนที่อันนั้นนะคุณ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ We eat lunch done and we go on the way home. ไปเลยนะคะ ขึ้นรถแล้ว ร้อนมาก
เพื่อนรถไฟฟ้า
เพราะว่ามันแบตเตอรี่ต้องได้เปลี่ยนนี่5 ปีหรือรอบรายปี On the way home.
<clears throat> And everything's a beautiful green.
1,600
Yeah, beautiful and oh, cloud, do you see?
1,600
Blue cloud. ถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> We arrive home. So hot today. Okay, bye bye.